ใต้ ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ขณะนี้ พี่น้องลูกเสือทั่วโลก มีการประชุมรอบกองไฟ เสกเช่นเดียวกับพวกเรา กองลูกเสือสองคอนม่วงใหญ่ ข้าพเจ้า ขอพระบารมีพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระสยามเทวาธิราช พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ สถานที่แห่งนี้ จงปกปักรักษาพี่น้องลูกเสือ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หากมีปัญหาอุปสรรคใดๆขอให้มอดไหม้ไปกับกองไฟ ขอให้กิจการลูกเสือเจริญรุ่งเรืองตลอดไป บัดนี้ได้อันเวลาเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
เอาพวกเรายื่นมือไปกล่าวฟู่พร้อมกันสามครั้งฟู ฟู ฟู หากสยามยัง
หากสยามยังอยู่
ยังยืน
ยังยืนยง
เราก็ไม่ปรบมือครับไม่ปรบมือ
เราก็เหมือนอยู่คง ชี
ไม่ปรบมือ
พด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู
ยืนนิ่่งๆตรงไว้
ยัง เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้างใครรุก ดาวเมืองไทย ไทยรบจนสุดใจ ทา ดิน เสียเนื้อหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม รักกันไว้เถิด
อ้าวขอความกันมาได้เลย
เราอยู่ทั่วแผ่นไทยจะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสา ประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดตายตรงไทยนั้นทุกคนทุกคนคือไทย ของคุณแหลมทองเหมือนทองของแม่ คือถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณอบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดตายตรงไทยนั้นทุกคนทุกคนคือไทย มีแสงงามในยามมีปลา เปิดพันเครื่องตา ดวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดตายตรงไหนนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจ ป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกันเรือนคน บรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน ได้
โอ้ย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 
กลองยาวเรา ต่อไป กองยาวเราไทยพวงมาลัยให้สุขสำานกองยาวเราหาไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญเราผู้บริการสนุกสนานหนักหนา มาเถิดพี่น้องมาร่วมกันร้องบรรเลงจะสดชื่นแห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟบนขวามือเรา
อ้าวอย่าไป
คือคือกองยาวสนุกเกี่ยวกล้าวหนักหนา หากแม้ยังบังเอิญมาลัยได้เดินผ่านไป โอ้สักครั้งก่อนเป็นไรลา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 แห่รอบกองไฟสามรอบพอดี แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟสามรอบพอดี คนใดที่มีพวงมาลัยให้มา อิงพุ่มดอกไม้ที่ใช้บรรยายกระจายส่งมอบให้ประธานจะได้ร่วมงานเฮฮา
ประธานเข้าไปยื่นให้ท่าน ให้ประธานคนเดียวประธานแจกเอง เออเนี่ยเออ
ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาผลาญแหลกลานวอดฟาง เราชนชั้นหลังฟังแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์
มาครับต่อมาต่อมาเร็ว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 
อยุธยา แต่ก่อน
มามามา ถึงไหนแล้วทำไมไม่ไปไปไป
เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่า
ต่อไปต่อไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนี้
เร็วเร็วเร็วผู้ชาย
เมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูก
เอาเรามาร่วมฉลองมาลัยด้วยกันนะครับทุกโรงเรียน
ทุกคนหัวใจรักสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย บางระจัน จำให้มันพี่น้องชาติไทย เตรียม
อ่ายกมือยกมือฟ้อนฟ้อน
ไฟ ธงชาติไทยรุ่นหลัง
ดีวงออกไปข้างนอกหน่อย ดีวงออกไปข้างนอกหน่อย
เราคิดมาชาดับรางเลือดไทยต้องมาไหลหลังทาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยทั้งเป็นไทย วิชัยชาติเป็นเฉลยไทยไม่เคยถอยร่นยนจากศัตรูบางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองหน้าบาดฟันศัตรูสู้จนชีพคนมาลาย หัว